ถ้ากำลังจะออกรถกระบะสักคันนะครับยังไม่รู้ว่าจะแต่งรถแบบไหนนะครับลองมาชมกันนี้เลยนะครับกับ Ford Ranger นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น XLS นะครับบอกเลยว่าจัดชุดแต่งจัดเต็มเลยนะเป็นชุดเหล็กรอบคันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวบอยจะพาไปรับชมทีละจุดนะครับก่อนไปชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับและไปรับชมกันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Ranger XLS นะครับกับราคาค่าตัว 924,000 บาทนะครับมากับชุดแต่งกันชนหน้า Outlander แบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเราเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ทั้งชิ้นนะครับตัวนี้นะครับยกกันชนเก่าออกใส่กันชนใหม่เข้าไปเลยนะเพิ่มความสวยงามมีไฟ double light ให้มีแข้งด้านล่างสีแดงแบบนี้เลยนะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวด้านหน้ารถนะครับแล้วก็ตัวนี้กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของตัวงาน Landon นะครับเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับมีไฟ LED 3 ดวงและไฟ Devil Eye สีขาวแบบนี้เลยนะครับให้รับกับตัวไฟหน้าแบบของ C-Cam นะครับที่เป็นของตัว Next Gen Ranger เรานะครับตัวนี้เราติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟหน้ามาให้นะครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับเราติดตั้งสกู๊ปทรง fix นะครับตัวนี้นะครับเราทำการยิงซิลิโคนเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเป็นสีดำตัดสีดำด้านแบบนี้นะมีโลโก้น้องม้าสีดำแบบนี้เลยนะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับคันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับจับคู่กับยาง 33 คูณ 12.5 R20 นะครับคันนี้ยกขึ้นให้ 2 นิ้วด้วยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนปีกนกให้ด้วยนะครับทำให้ล้อนะครับมีการตั้งตรงนะครับเพื่อไม่ให้กินยางนะครับผมของตัวด้านนอกนะครับตัวล้อก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะสวยๆนะครับนี่ปีกนกสีแดงนะครับกับช่วงล่างเท่ๆเลยนะซุ้มล้อนะครับเราติดตั้งในส่วนของตัวซุ้มล้อสีดำด้านมาให้นะครับเป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้เลยนะติดตั้งในส่วนของตัวยางกันกระแทกให้เรียบร้อยนะได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ให้เข้ากับรับกับตัวล้อเลยนะด้านข้าง XLS นะครับแล้วก็ชุดตกแต่งมือจับต่างๆนะครับก็เป็นสีดำด้านจากโรงงานนะครับเบ้ารองมือจับนะครับเราติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะป้องกันรอยนิ้วมือนะครับสำหรับท่านผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับที่มีอุปกรณ์ติดมือนะครับพวกแหวนต่างๆนะครับเวลาเราล้วงเข้าไปตัวนี้ก็จะไม่เกิดรอยนะครับก็ปกป้องในส่วนของตัวริ้วรอยได้เลยนะครับแล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับฟิล์มพวกนี้เราติดมาให้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับและหลังคาไฟตัวนี้นะครับเราติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับก็ได้ทั้งความสวยงามด้วยนะครับสามารถเปิดปิดได้นะมีตัวสวิตช์อยู่ด้านในรถนะครับแล้วก็ตัวนี้ rack หลังคาเป็นของงาน Hamer นะครับ มีไฟ LED ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับถ้าขนของท้ายรถไม่พอนะครับสามารถยกขึ้นมาใส่บนหลังคาได้เลยนะครับ มาดูกันที่บันไดข้างกันบ้างนะครับบันไดข้างเป็นของงาน TWI นะครับตัวนี้เราทำการเก็บสีเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะและตัวนี้ยังมีไฟ LED มาให้ด้วยนะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าด้วยนะเวลาขับรถกลางคืนนะครับจอดรถนะครับสามารถมองเห็นสิ่งรอบข้างของตัวรถได้เลยนะแล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับเราตกแต่งในส่วนของตัว roll bar ของงาน Outlander นะครับเป็นทรงปืนขายาวแบบนี้เลยนะครับนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED ด้านท้ายนะครับแล้วก็ไฟเบรกตรงที่3นะครับตัวนี้นะครับเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะครับไฟ LED ตรงนี้ก็จะส่องสว่างมาด้านหลังนะครับเวลาลูกค้าจอดรถกลางคืนเนี่ยไฟถอยหลังเนี่ยสว่างมากนะทั้งตัวกันชนและตัว roll bar นะครับมาที่ตัวไฟท้ายกันบ้างนะครับไฟท้าย XLS นะครับปกติจะเป็นหลอดไส้นะเราเปลี่ยนเป็น Full LED เหมือนตัว Raptor เลยนะเป็นรูปนาฬิกาทรายแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กระบะท้ายนะครับเราติดตั้งในส่วนของตัวครอบกระบะท้ายมาให้นะครับตัวนี้ก็จะกันรอยอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านพร้อมกับโลโก้ Ford FORD สีดำเงานะครับมีโลโก้มาตรงนี้นะครับก็มีกล้องหลังมาให้นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยคำว่าอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงนะครับทำให้ด้านท้ายมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็กันชนนะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของงาน Outlander นะครับมีหัวบอลต่างๆมีหัวโอเมก้าไฟ LED นะครับก็เป็นเกราะปราการด้านร้ายได้อย่างดีเลยนะเพิ่มความแข็งแรงนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้สักคันนะครับลองสอบถามโปรโมชั่นกันมากับทางบอยได้เลยนะครับหรือมาเจอกันได้โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมซื้อรถซื้อกับบอยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย 100%แล้วเจอกันครับกับ Ford Giant สวัสดีครับ